ทำไม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนทำธุรกิจถึงล้มเหลว เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนใหญ่ไปไม่รอด ทั้งที่บางคนมีไอเดียดี มีเงินทุนและขยันทำงานสุดๆ วันนี้เราจะมาถอดรหัส สาม สาเหตุหลักที่ทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนทำธุรกิจล้มเหลว และถ้าคุณรู้ทัน ก็มีโอกาสอยู่รอดในกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง คิดว่าสินค้าหรือบริการดี แล้วคนจะซื้อเอง นี่คือกับดักแรกที่ทำให้เจ้าของธุรกิจหลายคนพลาดหนัก หลายคนมั่นใจว่าสินค้าของฉันดีมาก หรือบริการของฉันเจ๋งสุดๆ แล้วคิดว่าลูกค้าจะเข้ามาซื้อเอง ความจริงก็คือ สินค้าหรือบริการที่ดี ไม่ใช่ว่ายอดขายจะดี คนไม่ได้ซื้อของที่ดีที่สุด แต่เขาซื้อของที่แก้ปัญหาให้เขาได้ดีที่สุด ถ้าคุณสื่อสารได้ดี โอกาสที่ลูกค้าจะซื้อของคุณก็มากขึ้น ตัวอย่าง iPhone ไม่ได้มีสเปคดีที่สุด แต่ Apple สามารถสื่อสารถึงจุดเด่นของสินค้า และตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ดีที่สุด น้ำดื่มหลายยี่ห้อ รสชาติเหมือนกัน แต่แบรนด์ที่ทำการตลาดได้ดีกว่า ย่อมขายได้มากกว่า ทางรอดก็คือ โฟกัสที่การตลาดและการสื่อสาร ไม่ใช่แค่คุณภาพสินค้า ต่อให้สินค้าดีแค่ไหน ถ้าคุณสื่อสารไม่เป็นก็เท่ากับศูนย์ เข้าใจลูกค้า พวกเขาตัดสินใจซื้อเพราะอะไร ไม่ใช่แค่เพราะของดี สอง ไม่เข้าใจกระแสเงินสด และการเงินของธุรกิจ ธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดกำไร แต่ล้มเหลวเพราะเงินสดหมุนไม่ทัน ปัญหาที่พบบ่อย มีลูกค้าแต่เก็บเงินช้า เท่ากับเงินขาดมือ ตุนสต็อกเยอะเกินไป เท่ากับเงินจม ใช้เงินลงทุนผิดจุด เท่ากับขยายเร็วเกินไปจนพัง ตัวอย่าง ร้านอาหารเปิดใหม่หลายแห่ง ขายดีมาก แต่ต้องปิดตัวเพราะเงินหมุนไม่ทัน ค่าเช่า ค่าวัตถุดิบ ค่าพนักงาน ทางรอดก็คือ บริหารกระแสเงินสดให้ดี ดูว่าเงินเข้าออกเป็นยังไง แยกเงินส่วนตัวกับเงินธุรกิจ อย่าใช้ปนกันเด็ดขาด อย่าขยายเร็วเกินไป ถ้ายังไม่มีฐานลูกค้าที่มั่นคง สาม ทนไม่พอ การทำธุรกิจต้องใช้เวลา หลายคนเริ่มต้นธุรกิจด้วยความกระตือรือร้น แต่พอผ่านไป หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์ ก็เริ่มท้อใจ และเลิกไปกลางทาง ความจริงก็คือ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มักใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปีขึ้นไป ปีแรก ทดลองตลาด และปรับตัว ปีที่ สอง และ สาม เริ่มมีกำไร และขยายตลาด ตัวอย่าง เจฟ เบโซ ใช้เวลากว่า เจ็ด ปี ก่อนที่ Amazon จะเริ่มทำกำไร ทางรอดก็คือ มีความอดทน และปรับตัวให้เร็ว วางแผนการเงิน ให้มีเงินหมุนพอ สำหรับ หนึ่งถึงสอง ปีแรก เรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วปรับปรุง อย่าท้อแท้เร็วเกินไป สรุป หนึ่ง คุณต้องเข้าใจว่าการตลาดสำคัญกว่าสินค้า สอง บริหารเงินสดให้ดี ไม่ใช้เงินมั่ว สาม ทนให้พอ เพราะการทำธุรกิจต้องใช้เวลา จำไว้ ธุรกิจไม่ใช่เรื่องของโชค หรือดวง แต่มันคือ เกมระยะยาว คนที่เข้าใจจะมีโอกาสชนะ และเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ประสบความสำเร็จ